อผู้มีบุญไปเกิดตรงไหนดีแผ่นดินตรงนั้นดูสว่างสวยนะัยเนาะสว่างสวยัยแล้วก็เราเคยเล่าสู่กันฟังว่าเคยเป็นอดีตสถานที่ที่ตั้งโรงทานของท่านสมัยที่ท่านเป็นพระราชาก่อนออกบวชท่านจะบวชทุกชาติเลยนะ ไม่มีชาติไหนที่ไม่บวชก็จะเป็นกระหัดอยู่ยระยะหนึ่งแล้วก็ออกบวชอันนี้เราเราเล่าสู่กันฟังสําหรับนักเรียนอุบาสันีห่หวนบม่คนอื่นไม่เกี่ยวนะก็เล่าสู่กันฟังสําหรับผู้ที่มีมโนปฏิธานจะไปที่สุดแห่งดามพระภาคางทางที่นั่นโดิบุรีวงศ์วนพิเศษเขตลมโพยสักก็ต้องเล่า ให้ฟังจะได้ค่อยๆรู้จักท่านทีละนิดทีละนิดไงเราะจะได้รู้ว่าเอ้ทำไมทํำไมเราจะต้องทุ่มเทอะไรนางเราต้องทําความรู้จักท่านค,ค่อยๆวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละ,นนละหน่อยเขาใกล้กันไปเรื่อยๆเพราะเราไม่เีเวลาทั้งหลายวันไปเรื่อยๆตั้งเยอะแบะปกติท่านจะเกิดอยู่ในสองตระกูลนะเป็นหลักๆลั คือตระกูลที่โลกสมมุติว่าในยุคไหนสมมุติว่าเป็นตระกูลสูงสุดเป็นที่เคารพนับถือ,อยอมรับของมหาชนก็จะเกิดในตระ,ะกูลนั้นจะเป็นหลักๆถ้าจะลองลงมาก็ตระกูลมหาสิทธิจะมีอยู่แค่ไม่กี่เปอร์เซนต์ที่พลัดมา เกิดในชนชั้นกลางอย่างชาติปัจจุบันเนี่ยนี่พยายามมาที่มันปุ๊บมาหลักไปแต่เกิดตรงไหนนี่ที่ตรงนั้นก็สว่างสวยแค่ว่าอาศัยให้เกิดได้รูปกายเนื้อเราถึงจังหวะเหมาะท่านก็นจะคิดได้ได้บุญตัวเองผู้เลี้ยงผู้ร,รักษาท่านก็นจะ คอยดูแลท่านสอนละเอียดให้ท่านผ่านระบบความคิดคำพูดการกระทำที่จะแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปคือเห็นภัยในวัฏสงาสารก็แล้วก็จะไม่ผูกพันอะไรกับคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆแล้วก็จะรู้ว่าการมนุษย์มีความสำคัญจะต้องอยู่ในเพศที่ดีที่สุดที่เหมาะสม ในการที่จะศึกษาความรู้ภายในที่จะไปสู่ที่สุดแห่งนรรมแม้เบื้องต้นพยามารจะบทบังท่านขวางกันไม่ให้ท่านรู้เรื่องราวความจริงของชีวิตว่ามาเกิดทำไมอะไรคือเป้าหมายแต่ก็จะกีดขวางบทบังได้ระยะหนึ่งแบบหนึ่งแล้วผู้เรียนุรุกษาท่านก็จะชุดขึ้นมาเลย ทำให้ท่านได้คิดพอท่านได้คิดท่านก็คิดได้เอ๊ะนี่เราบวชมาทมําไมนี่เราบวชมาทําไมเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนพบเนี่ยชาติเนี้ยปัจจุบันก็ในเมื่อเราศึกษาความรู้อะไรต่างๆที่ที่เขาศึกษากันอยู่ในยุคนั้นน่ะก็ศึกษามาทั้งหมดพระไตรปิฎกก็อ่านจนปลุวิชาวิทยาทรก็ศึกษา ทังโหราศาสตร์ยูกยารักษาโลกวิชาที่เส,เสกนุ่นเสกนี่แปลงธาตุก็เอา,าหมดไปสแสวงหาครูบาอาจารย์ในป่านนเขา่วยน้องครองบึงกลับไปมาแล้วเดินทุงดงวิธีการต่างๆก็ศึกษามาในการเจริญสมาธิภาวนาในวิสุทธิมรรค มีสีิบพีนอกเหนือจากนั้นก็เยอะแยะก็เรียนรู้มาเอ๊ะมันก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ยังตอบคําถามอะไรในใจไม่ได้มันยังไม่แจ่มแจ้งในคําสอนที่ศึกษาในภาคทฤษฎีใสพระในปตตปยบิฎดกอาจดฉเพาะมีคําว่าธรรมกายแต่ก็ไม่มีความอธิบายเข้าความในนั้นและในสุดท้ายก็พอ วงบุญพอฝ่ายบุญผักปราบลุ้นๆก็สอดเรียดปุนะ๊บทันสละชีวิตเลยมไม่ได้ใจเถอะถ้าเราไม่ได้บรรลุทำที่ประสัมมาสมพุทธเจ้าทัานบรรลุจะไม่ลุกจากที่จะยอมตายถวายชีวิตทีเดียวความรู้สึกนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆกับพระนุ่ม อายุสาสาปีภาษาสิบเอ็ดน, 4, นี่บวชเมื่ออายุยี่สิบสองแต่ก็เกิดขึ้นแล้วที่วัดโบท์บนบางคูเวียงอันี่สุดทัังก็สละชีวิตแล้วก็คนพบมาแล้วท่านยังตั้งมนโนบริธานอีกถ้าเราได้รู้สักส่วนหนึ่งของคำสอนสมมาสมุจ้าเป็นวิญญาณในการตัดสูุทางของท่านแม้เพียงเศษเสี้ยว เราจะเป็นทนายแก้ต่างพระพุทธศาสนาให้คนที่เขาไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดไม่ถูกต้องหรือผู้ที่มีใหญ่จะเข้าใจเนี่ยให้เด็กศึกษาเรียนรู้ด้วยชีวิตทีเดียวจะไม่ปิดบังอำพรางเลยนี่นคือมโนปณิธานนั่นนี่เลยจ้ะเป็นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆล,กลกน้อยน้าที่เราจะมาเอาวุญใหญ่ในวันที่หนึ่งมกราคมดีเถิดดีประเด็นจะไปโตเตะที่ไหนกัน เดีย๋ยวต้องสก,กัดด้ว้อีกจะมีอีกหลายลายมันสังสกัดหรือเปล